สวัสดีจ้า เซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า คูโบต้าบ้านดุงอยู่ถนนบ้านดุงหนองเม็กจ้า ติดถนนใหญ่เลยเนาะจ้าร้านเฮาอ่ามาบ่ฮอดมาบ่ถึกกะติดต่อสอบถามได้จ้า มื้อนี้ก้อยจะมาแนะนำรถรุ่นพิเศษจ้า ตามมาเบิ่งจ้า จ้า รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ จ้า รถรุ่นนี้นะจ้าเหมาะกับเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เนาะจ้าแต่ส่วนมากลูกค้าเพิ่นก็จะนิยมไปที่นำไร่อ้อยเนาะจ้าเดี๋ยวแนะนำเนาะจ้ามีเอ่อรถรุ่นนี้เนาะ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ จ้ารถยอดฮิตพิเศษ หกสองสี่ศูนย์ จ้าอ่ารถรุ่นนี้อ่าเต้ตัวรถ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเนาะจ้าใบมีดด้านหน้าที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทก็จะมีอุปกรณ์พานบุกเบิกจ้าพานบุกเบิกสามนี่ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะจ้าพานพ่วนหก หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยจ้าแล้วก็จะมีโรตารี่เนาะจ้าโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จ้าอ่าอยู่ที่อ่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทจ้าจ้าอันนี้ก็คือราคาอุปกรณ์เนาะจ้าเดี๋ยวสิยกตัวอย่างลูกค้าอ่าชาวไร่อ้อยเนาะจ้าก็จะมีตัวรถใบมีดพานหกโรตารี่เนาะจ้าของลูกค้าชาวไร่อ้อยเฮากะราคารวมอุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้าตัวรถใบมีดผานหกโรตารี่ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทจ้าอ่ารับรถกันไปเลยจ้าพิเศษสุดๆตอนนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่น บาทจ้าได้อุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้าอ่ายกตัวอย่างเป็นรายปีเลยเด้อจ้ารายปีไม่มีงวดย่อยตกปีละ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทจ้าจ่ายอยู่แบบนี้แปดปีเลยเด้อจ้าอันนี้ผ่อนนานที่แปดปีหรือว่าเก้าสิบหกงวดจ้าจ่ายไปเลยจ้ารับรถที่ สองหมื่น จ้าอ่าแล้วก็จะยกตัวอย่างอีกรุ่นหนึ่งจ้าลูกค้าทั่วไปรับรถกันที่ตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่น บาทเนาะจ้ากะก็จะมีตัวรถอ่าตัวรถใบมีดพานหกเนาะจ้ากะราคาเฮาจะอยู่ที่เออราคารวมอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาทแต่ว่ารับรถที่ หกหมื่น บาทลูกค้าทั่วไปจ้ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทจ้ะแต่ว่ามันมีงวดน้อยจ้ะรายปีมีงวดย่อยปีละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทในระหว่างปีเนาะจ้ะปีหนึ่งมีสิบสองเดือนเนาะก็จะมีงวดน้อยเดือนละ สามพัน สามพัน เนาะจ้ะรอบปีได้เสียอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทจ้า แล้วก็มี สามพัน เนาะจ้าตลอด ระยะเวลา แปด ปีเนาะจ้าอันนี้คือลูกค้าทั่วไปรับรถกันที่ หกหมื่น บาทได้เด้อจ้า อันนี้คืออุปกรณ์ สาม อย่าง มีตัวรถใบมีดผ่านหกโรตารี่จ้าอันนี้คือเป็นรุ่นพิเศษเลย จ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ จ้ารถรุ่นนี้เนาะจ้าตอนนี้ก็คือมีมารอลูกค้าแล้วเนาะจ้าอันนี้แมนหมดเลยจ้า แมนรุ่นนี้หมดเลย เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เนาะจ้า อ่าใส่โรตารี่นำกะลงหน้าได้คือกันจ้ารถรุ่นนี้โรตารี่จะเอ่อใหญ่สุดกะใส่ฮอดรถรุ่นนี้เลยจ้า อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จี จ้ารถรุ่นนี้เลย อันนี้คือ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ จ้า โอเคจ้า จ้ามื้อนี้ก้อยก็ยกตัวอย่าง เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ไปแล้วเนาะจ้ารถรุ่นพิเศษของเฮาเนาะจ้าอ่าใส่ได้ทั้งหน้าทั้งไฮกันไปเลยเนาะจ้าบ่ว่าจะเป็นรถรุ่นนี้เนาะจ้าก็จะมีรถรุ่น B เนาะจ้า บี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบอ่า C ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้ารถรุ่น แอล สามสิบสอง สี่สิบแรงห้าสิบแรงเนาะจ้าหรือว่าจะเป็นรุ่นขึ้นมาอีกก็จะเป็นอ่า เอ็ม ยู สี่เก้า เนาะจ้าจาก เอ็ม ยู สี่เก้า ก็จะเป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จ้าแล้วก็จะมาเป็นรุ่นนี้จ้า เอ็ม ยู เอ่อ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ จ้าจากหกสองเนาะจ้าก็จะเป็น เอ็ม เจ็ดห้า เนาะจ้าแล้วก็จะเป็น เอ็ม แปดแปด เอ็ม เก้าแปด เนาะจ้าหรือว่าหนึ่งร้อยแปดไปเลยจ้าจากหนึ่งร้อยแปดก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าเด้อจ้าสั่งได้ทุกรุ่นเลยจ้าที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้าเอามาตามใจลูกค้าเนาะอาจจะรอแหน่จักหน่อยเนาะจ้าแต่ตอนนี้ที่มีอ่าพร้อมส่งก็จะเป็นรุ่นนี้หลายเลยจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เฮาเนาะจ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นอื่นๆก็ติดต่อสอบถามมาได้จ้าค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์เนาะจ้าหรือว่าบ่อยากใส่คนค้ำบ่อยากมีงวดน้อยเนาะจ้าสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาจ้าโปรพิเศษสำหรับต้อนรับสงกรานต์เฮาเลยจ้าอ่า ในเนื่องในโอกาสที่สงกรานต์จะมาเนาะจ้าก้อยก็ขออวยพรให้ลูกค้าเนาะจ้าขอให้ลูกค้ามีแต่ความสุขเนาะจ้าร่มเย็นเป็นสุขเนาะจ้าสดชื่นทุกคนเลยจ้าสุขสดชื่นทุกคนเนาะจ้าก้อยขอฝากเบอร์เด้อจ้าเบอร์โทรก้อยจ้าศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้าจ้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แปด สาม หก ห้า หนึ่งจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากอ่าติดตามไปในเด้อจ้ามื้อนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย